รู้หรือไม่ครับว่าห้องบางห้องก็ไม่ควรสร้างขึ้นมา เรื่องนี้เป็นเรื่องของเมธครับ แต่ก่อนหลังบ้านของเขาเป็นแค่ลานโล่งๆจนวันหนึ่ง ครอบครัวตัดสินใจสร้างห้องนอนใหม่ ยื่นออกมาจากตัวบ้าน ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดีนะครับ จนกระทั่งไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เมธเริ่มเห็นเธอ เขาเห็นผู้หญิงชุดขาว ผมยาวเฟื้อย นั่งก้มหน้าอยู่ตรงปลายเตียงข้างโต๊ะคอมพิวเตอร์ของเขาเลยครับ ตอนแรก เมธคิดว่าตัวเองคงตาฝาด แต่พอลองมองจ้องดูอีกที เธอก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมเป๊ะ เขากลัวมากเลยครับ แต่ก็ไม่กล้าบอกใคร ได้แต่นอนคลุมโปงทุกคืน แล้วก็พยายามหลอกตัวเองว่า มันก็แค่แสงไฟจากข้างนอกส่องเข้ามานั่นแหละ แต่แล้วคืนหนึ่ง ความอดทนของเมฆก็สิ้นสุดลง เขาตัดสินใจเปิดมุ้ง แล้วค่อยๆคลานไปดูให้แน่ใจ พอแสงสว่างส่องไปกระทบร่างนั้น เธอยังอยู่จริงๆครับ นั่งก้มหน้าอยู่ที่เดิม เมธรวบรวมความกล้าทั้งหมด ยื่นมือออกไปช้าๆ แล้วแขนของเขาก็ทะลุผ่านร่างนั้นไปเลย เมธช็อกจนทำอะไรไม่ถูก รีบคลานกลับเข้ามุ้งแล้วคลุมโปง รีบคลานกลับเข้ามุ้งแล้วคลุมโปงจนตัวสั่นอยู่ทั้งคืน ไม่กล้าหลับแม้แต่นิดเดียว รุ่งเช้าเขารีบวิ่งไปเล่าให้แม่กับญาติฟังทันทีครับ ไม่นาน พ่อหมอก็มาถึงบ้าน พอท่านเดินเข้าไปดูในห้อง แล้วก็พูดออกมาว่า ไอ้ไม้ที่เอามาสร้างห้องเนี้ย มีผีพรายสิงอยู่ และที่สำคัญนะ ผีพรายตนนั้น มันชอบเจ้า มันอยากจะเอาเจ้าไปอยู่ด้วย แค่ได้ยินประโยคนี้ เมธถึงกับขนลุกไปทั้งตัว พ่อหมอจึงเริ่มทำพิธีเพื่อขับไล่วิญญาณ แล้วให้เมธอาบน้ำสมุนไพรส้มป่อย ติดต่อกันเจ็ดวัน พร้อมกับกำชับว่าห้ามเอาพระที่กลับติดเสื้อ ลอดคานบ้านเด็ดขาด เมธทำตามที่พ่อหมอบอกทุกอย่างเป๊ะๆ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงชุดขาวคนนั้นอีกเลยครับ เรื่องราวแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครเคยเจอเรื่องลี้ลับตอนต่อเติมบ้าน มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ